ออนุญาตท่านประธานในการนำเสนอร่าง พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่บุคคลซึ่งได้กระทำความผิดอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองพศ ซึ่งท่านชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับเสนอร่างดังกล่าวนะครับแต่เนื่องจากเหตุผลความเป็นไปอย่างที่เราทุกคนทราบนะครับว่าท่าน ชัยวัฒน์ชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับไม่สามารถที่จะอยู่ในสภาแห่งนี้เพื่อนำเสนอร่างด้วยตัวเองได้นะครับจากการยุบพรรคก้าวไกลนะครับผมในฐานะที่มีรายชื่อเป็นลำดับที่สอง ในฐานะผู้เสนอจึงต้องเสนอร่างนี้ด้วยตัวเองนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับสำหรับร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับมีหลักการที่สำคัญนั่นก็คือให้มีกฎหมายว่าด้วยนิรโทษกรรมแก่บุคคลซึ่งได้กระทำความผิดอันเนื่องมาจากความขัดแย้งทางการเมือง โดยเหตุผลนะครับที่มีการเสนอ กฎหมายฉบับนี้นะครับนั่นก็คือโดยที่ได้ปรากฏความขัดแย้งทางการเมืองอันเป็นเหตุให้มีการเดินขบวน และชุมนุมประท้วงทางการเมืองของประชาชนตลอดจนมีการกระทำอื่นใด ไม่ว่าจะเป็นการกระทำทางกายภาพ หรือการแสดงความคิดเห็นอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองอย่างรุนแรงนับตั้งแต่มีการชุมนุมประท้วงของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า การยึดอำนาจรัฐโดยคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และการยึดอำนาจรัฐโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สืบเนื่องจนถึงปัจจุบันอันนำไปสู่การกล่าวหาและดำเนินคดีกับประชาชนจำนวนมาก ทั้งนี้เมื่อได้คำนึงว่าบรรดาการกระทำต่างๆของประชาชนนั้นได้กระทำไปเพื่อแสดงออกซึ่งความคิดเห็นทางการเมืองอันเป็นสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน จึงสมควรให้มีการนิรโทษกรรมประชาชน ในกรณีดังกล่าวเพื่อขยัดความขัดแย้งที่ยังคงปรากฏอยู่ในปัจจุบัน นอกจากนี้องค์กรในกระบวนการยุติธรรม ใช้และตีความการกระทำความผิดแต่เพียงตามองค์ประกอบทางกฎหมาย โดยไม่ได้คำนึงถึงมูลเหตุจูงใจของการกระทำอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมือง ดังนั้นภายใต้โครงสร้างแห่งระบบกฎหมายปกติตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ จึงไม่สามารถขจัดความขัดแย้งทางการเมืองที่ดำรงอยู่ได้ เพราะการแสดงออกของประชาชนอันมีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองนั้น มีความสัมพันธ์โดยตรงกับความขัดแย้งทางการเมือง จึงจำเป็นต้องจัดตั้งคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดการกระทำความผิดเพื่อการนิรโทษกรรม เพื่อให้วินิจฉัยกรณีการกระทำความผิดอันผู้กระทำได้กระทำไปโดยมีเหตุจูงใจทางการเมือง จึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัติฉบับนี้ ท่านประธาน ที่เคารพครับ ก่อนที่ผมจะได้ลงรายละเอียดเนื้อหา ผมคิดว่าผมมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ที่ประชุมแห่งนี้ ในการอภิปรายถึง concept ถึงความเข้าใจถึงแรงจูงใจของเราว่าสาเหตุที่เราต้องนำเสนอพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยมีว่าอย่างไร แล้วหลังจากนั้นผมก็จะใช้โอกาสเดียวกัน ในการที่จะอภิปรายถึงเนื้อหาสาระ ว่ามีรายละเอียดอย่างไรเพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมา พวกเราถูกตราหน้า ว่าเป็นผู้ที่น่ากลัว พวกเราถูกตราหน้า ว่าเป็นบุคคลที่ไม่จงรักภักดีมีจุดประสงค์เพื่อล้มล้างสถาบัน ซึ่งกฎหมายฉบับนี้จะเป็นข้อพิสูจน์ที่ยืนยันว่าพวกเราต้องการให้ความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นมาเป็นเวลานมนานได้จบลง เพื่อที่จะฟื้นฟูหลักนิติรัฐและสร้างความเป็นธรรมในสังคม เราไม่เชื่อ ว่าความขัดแย้งทางการเมืองจะเกิดขึ้นและจบลงด้วยการไปจับกุมคนที่เห็นต่างทางการเมือง เราไม่เชื่อว่าความขัดแย้งทางการเมืองที่มีสาเหตุสำคัญจากการรัฐประหารในหลายๆครั้งแล้วมีประชาชนออกมาลุกขึ้นต่อต้าน การใช้กฎหมายใดๆก็แล้วแต่ที่ไปจับกลุ่มคนที่เห็นต่างทางการเมืองแบบนี้เราไม่เชื่อว่ามันจะนำไปสู่การสร้างความมั่นคงสถาพรให้กับประเทศชาติบ้านเมือง และระบอบการเมืองการปกครองของเราต่อไป ท่านประธานที่เคารพครับ ก่อนอื่นผมต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับว่า กฎหมายฉบับนี้เราพยายามที่จะเปิดกว้างนะครับให้มากที่สุด ดังท่านประธานได้เห็นว่าในสาระสำคัญของเหตุผล ที่เราได้มีการยื่นกฎหมายฉบับนี้นั้นรวมไปไกลถึงนะครับตั้งแต่การเคลื่อนไหวของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และหลังจากนั้นอย่างที่เราทราบดีว่าก็มีการชุมนุมอีกหลายๆครั้ง เราเห็นคล้ายๆกับเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านนะครับที่อาจจะพูดทั้งส่วนที่เหมือนกับเราและต่างกับเรา ว่าถึงที่สุดนะครับเราไม่ต้องการให้ประชาชนที่ออกไปชุมนุมทางการเมืองหรือมีความเคลื่อนไหวทางการเมือง ต้องเจอนิติสงครามหรือถูกกระบวนการทางกฎหมายในการที่จะเล่นงานในรูปแบบต่างๆเราเชื่อว่าคนเหล่านั้นนะครับมีความหวังดีต่อประเทศชาติแม้ว่าสุดท้ายอาจจะมีอุดมการณ์ความคิดความเชื่อที่แตกต่างกันไม่ใช่แค่แตกต่างกันจากประชาชนหลายๆฝ่ายในสังคมเวลานั้นแต่แม้กระทั่งในวันนี้กับผมเองก็อาจจะมีความคิดความเชื่อ ที่แตกต่างกัน แต่ทำไมเราถึงต้องเสนอกฎหมายที่ครอบคลุม ถึงคนทุกๆกลุ่ม เพราะถึงที่สุดเราเชื่อว่าประตูบานนี้ที่จะเปิดกว้างให้มีการนิรโทษกรรมจำเป็นต้องเปิดกว้างให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนะครับเราถึงไม่อยากจะเริ่มต้นการนิรโทษกรรมด้วยการเลือกปฏิบัติต่อคนกลุ่มใด นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนะครับเราถึงไม่สามารถที่จะระบุ ข้อกล่าวหาต่างๆอย่างชัดเจนลงไปในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ได้ เพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่มีการ ใช้นิติสงครามในการเล่นงานประชาชนผู้เห็นต่างทางการเมืองเราต้องยอมรับความเป็นจริง ว่ามันมีกระบวนการในการใช้เครื่องมือทางกฎหมายหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หนักที่สุดคือมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ไปจนถึงแม้กระทั่งพรบความสะอาดพรบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการควบคุมเครื่องเสียง ทุกรูปแบบสามารถใช้ในการที่จะกลั่นแกล้งประชาชนที่เห็นต่างทางการเมืองแม้กระทั่งการไม่พกบัตรประชาชนก็สามารถเป็นหนึ่งในมาตรการที่ เจ้าหน้าที่รัฐสามารถใช้ในการกลั่นแกล้งคนที่เห็นต่างทางการเมืองได้ ดังนั้นเนี่ยการที่จะมาระบุมาตราใดข้อหาใดเอาไว้อย่างเฉพาะเจาะจงเนี่ยเราเห็นแล้วว่าระยะเวลาของความขัดแย้งที่มันกินเวลานานเนี่ยมันยากมากๆที่จะมีการระบุอย่างเฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นข้อกล่าวหาใดมาตราใดหรือพรบใด ดังนั้นเนี่ย เมื่อพิจารณาถึงหลักคิดนี้ สิ่งที่พรรคประชาชนเราได้พยายามสะท้อนผ่านร่างนี้ก็คือการนิรโทษกรรมทางการเมืองจะไปได้ไกลแค่ไหนจะทำสำเร็จได้มากแค่ไหนจะมีใครได้รับการนิรโทษกรรมอยู่บ้างสำคัญก็คือบรรยากาศทางการเมืองการพูดคุยเจรจากันของฝ่ายต่างๆวันนี้เราต้องยอมรับกันอย่างตรงไปตรงมาครับท่านประธาน ว่า ความคิดในการที่จะมีคนกลางมาหาทางออกเป็นอัศวินขี่ม้าขาวเพื่อที่จะคลี่คลายปัญหาทางการเมืองมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ วันนี้เราต้องยอมรับว่าภายใต้การพูดคุยว่าจะต้องมีคนที่จะมาหาทางออกให้กับเรามันไม่เคยเกิดขึ้นอีกแล้วมันผ่านจุดนั้นและมีการถกเถียงเรื่องนี้มาอย่างยาวนานและมันได้พิสูจน์จนถึงปัจจุบันว่าหากเราปล่อยสถานการณ์แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆมันไม่จบฮะ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องเปิดประตูให้กว้างที่สุดและกำหนดเงื่อนไขให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อให้มั่นใจได้ว่าประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายสามารถที่จะได้รับ การนิรโทษกรรมอย่างมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งสำหรับเงื่อนไขนะครับที่เรานะครับพรรคประชาชนเห็นว่า หากจะไม่ให้มีการนิรโทษกรรมนะครับมันจึงต้องกำหนดเงื่อนไขที่ได้พูดไปแล้วคือน้อยที่สุดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ต้องเป็นการกระทำนะครับของบรรดาของเจ้าหน้าที่รัฐ ที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ชุมนุมประท้วงตลอดจนการสลายการชุมนุมไม่ว่าจะได้กระทำการในฐานะเป็นผู้สั่งการหรือผู้ปฏิบัติและไม่ว่าจะกระทำในขั้นตอนใดๆอันเป็นการกระทำที่เกินสมควรกว่าเหตุ หรือสองฮะ เป็นการกระทำความผิดต่อชีวิตตามประมวลกฎหมายอาญาเว้นแต่เป็นการกระทำโดยประมาทพูดง่ายๆก็คือว่าที่เราต้องมีการกำหนดข้อยกเว้นเหล่านี้ก็เพราะเราเห็นว่าหากปล่อยเอาไว้นะครับมันก็คือการที่เราไปนิรโทษกรรมให้กับคนที่กระทำการละเมิดสิทธิมนุษยชน หรือประการที่สามฮะ นั่นก็คือ เป็นการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสาม นี่คือสิ่งที่เราพยายามที่จะกำหนดข้อยกเว้นของคนที่จะไม่ได้รับการนิรโทษกรรม ในแง่ของระยะเวลานะครับ ผมได้บอกไปแล้วว่าเราเริ่มต้นตั้งแต่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สี่เก้า เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเราต้องยอมรับครับท่านประธาน ว่าความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ย เราจะไปขีดเส้นไม่ได้หรอกครับว่ามันจะต้องจบลงแล้วในปี หกห้า เราไปขีดเส้นไม่ได้หรอกครับว่าการเสริมสร้างสันติสุขเนี่ยถ้าขีดเส้นเอาไว้แค่ปี หกห้า ถือว่าจบแล้วสังคมจะมีสันติสุขแล้วหลังจากที่กฎหมายฉบับนี้ กฎหมายทำนองนี้ผ่าน มันเป็นไปไม่ได้ฮะ เพราะจนถึงวันนี้นะ ยังมีคนจำนวนมากคนที่เห็นต่างทางการเมืองยังถูกดำเนินคดีต่อไปอีกเรื่อยๆยังมีการพิพากษาจำคุกกับคนที่เห็นต่างทางการเมืองต่อไปเรื่อยๆ ดังนั้นเราไม่สามารถที่จะเสริมสร้างสันติสุขได้ ถ้าเรายังปล่อยให้สถานการณ์บ้านเมืองของเราเป็นแบบนี้ต่อไป เราต้องยอมรับครับ ว่าความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ย มันไม่ได้มาเลือกหรอกครับว่าจะเป็นต้องเป็นข้อหาอะไร ความขัดแย้งทางการเมืองคือมันคือความเห็นต่างทางการเมืองซึ่งซึ่งทุกๆประเทศมันเกิดขึ้นได้ มันไม่มาเลือกหรอกครับว่าความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยคุณจะมาบอกว่าเออถ้าถ้างั้นอย่านิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสอง คุณเลือกแบบนั้นไม่ได้หรอกฮะ คนจำนวนมากที่ถูกดำเนินคดีด้วยข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งสอง คนเหล่านั้นเขาล้วน มีความมุ่งหมายทางการเมืองและปรารถนาดีต่อชาติบ้านเมืองทั้งสิ้น แต่การตั้งข้อหาหลายๆครั้ง เราต้องยอมรับกันตรงไปตรงมาว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย หลายครั้งไม่ได้มีการเลือกนะฮะไม่ได้มาดูข้อเท็จจริงไม่ได้มาดูในรายละเอียดไม่ได้มาดูในพยานหลักฐานและที่สำคัญคือไม่ได้มาดูว่าสิ่งที่ตัวเองดำเนินการไปเนี่ย ให้ความเป็นธรรมกับเขาแล้วหรือยัง สุดท้ายความขัดแย้งนี้มันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆ แล้วท่านประธานลองพิจารณา ว่าตั้งแต่ที่มันมีความขัดแย้งแบบนี้เนี่ย ประเทศชาติบ้านเมืองของเราเนี่ย ใกล้เคียงแล้วหรือยัง ในการที่จะทำให้เกิดความสงบสุขหรือสันติสุขในบ้านเมือง ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดกรอบกฎหมายนี้โดยคิดหวังแค่เพียงว่าจะช่วยเหลือแค่พวกพ้องตัวเอง เราไม่มีทางสร้างได้สันติสุขอะ เราก็แค่ทำให้เกิดการเลือกปฏิบัติ ซึ่งเป็นปัญหาใหม่ ของความขัดแย้งต่อไปของสังคมในพศนี้ ดังนั้นท่านประธานด้วยความเคารพครับ ผมทราบดีว่าตัวร่างกฎหมายของพรรคประชาชน ไม่เป็นที่สบายใจของหลายฝ่าย ไม่เป็นที่สบายใจ ของเพื่อนสมาชิกจำนวนมาก แม้ว่าเราจะเขียน กว้างๆแล้วไม่ได้ระบุเอาไว้ว่ามีกฎหมายไหนบ้างที่จะต้องนิรโทษกรรม แต่หลายๆฝ่าย ก็พยายามที่จะบอกว่า อ่ะ ต้องรวมถึงหนึ่งหนึ่งสองแน่นอนดังนั้นจะไม่มีทางโหวตให้กับพรรคร่างของพรรคประชาชน การติดกรอบแค่นี้ จะทำให้สังคมไทยของเราคลี่คลายความขัดแย้งได้จริงๆเหรอฮะ วันนี้เนี่ยเราพยายาม ที่จะไม่นะมานั่งคิดว่ามันมีข้อหาอะไร แต่เราพยายามที่จะเอาความขัดแย้งเป็นตัวตั้งแล้วหาทางในการคลี่คลาย ถ้าสุดท้ายท่านทั้งหลาย ติดกรอบว่าจะต้องมีมาตรานั้นได้มาตรานี้ไม่ได้ สุดท้ายเราจะเดินหน้ากันได้อย่างไร สุดท้ายเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าจะมีประชาชนทุกๆคนที่อยู่ในความขัดแย้ง เขาจะได้รับการนิรโทษกรรมไปด้วย ท่านประธานที่เคารพครับ พวกเรานะครับ จึงพยายามนำเสนอฮะ ว่าวิธีการในการที่จะนิรโทษกรรมเนี่ย มันจึงต้องกำหนดกรอบกว้างๆสถานการณ์ทางการเมืองจะเป็นตัวกำหนด และเราก็ดีไซน์ ให้มันมีสิ่งที่เรียกว่าคณะกรรมการ ซึ่งคณะกรรมการในรูปแบบที่พรรคประชาชนเสนอ ผมยอมรับว่าเป็นคณะกรรมการ ที่ไม่ได้เหมือนกับคณะกรรมการชุดอื่นๆ เพราะเราพยายามให้มีตัวแทนของประชาชนผ่านสภาผู้แทนราษฎรไม่ว่าจะเป็นตัวแทนในซีกของฝ่ายรัฐบาลและตัวแทนในซีกของฝ่ายค้าน ที่ผสมไปกับการมีตัวแทนจากศาล ที่ผสมปนเปไปกับตัวแทนจากฝ่ายอัยการ เพราะเราเห็นว่าวันนี้เนี่ย การที่จะสร้างความเป็นธรรมให้กับสังคมการที่จะพิจารณาว่านิรโทษใครได้หรือไม่ได้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันต้องอาศัยตัวแทนจากหลากหลายฝ่าย เราเข้าใจและเราทราบดีในส่วนนี้ ดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกท่านสบายใจ ว่าถ้ากฎหมายของพรรคประชาชนผ่านไปได้ มันไม่ได้หมายความว่าพรรคประชาชนเป็นคนไปจิ้มฮะ ว่าใครจะได้รับการนิรโทษ พรรคประชาชนไม่ได้เป็นผู้กำหนด ว่านายคนนี้จะได้รับการนิรโทษหรือไม่ แต่มันจะเป็นเรื่องของคณะกรรมการชุดนี้ที่มีตัวแทนทั้งศาลมีสภามีรัฐบาลอยู่ข้างใน และผมคิดว่านี่คือความเป็นธรรมฮะ อย่างที่ผมได้เรียนกับท่านประธานไปแล้วว่าวันนี้มันไม่มีคนกลาง แต่สิ่งที่เราต้องการคือโต๊ะแห่งการพูดคุยที่มีคนทุกฝ่ายมาคุยกันว่า เราจะหาทางออกเรื่องนี้กันได้อย่างไร ด้วยเหตุนี้ครับเราจึงดีไซน์กลไกแบบนี้ นอกจากนั้นครับท่านประธานครับ เรายังได้มีการกำหนด เนื้อหาสาระ ว่าสำหรับ บางท่าน ที่มีการแสดงออกอย่างชัดเจน ว่าจะไม่เข้าสู่กระบวนการนิรโทษกรรม ถ้าผมจำไม่ผิดท่านประธาน มีแกนนำการชุมนุมบางท่านในอดีต เขายืนยันว่าเขาไม่ต้องการนิรโทษกรรม ร่างของพรรคประชาชนก็กำหนดช่องทางฮะ กำหนดช่องทางให้ท่านสามารถสละสิทธิ์ฮะ สละสิทธิ์ในการที่จะเข้าสู่กระบวนการนิรโทษกรรม เพื่อที่ท่านจะได้พิสูจน์ในกลไกศาล ร่างของเราพยายามคิดถึงคนทุกๆกลุ่มตรงนี้ฮะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องดีไซน์กฎหมายแบบนี้ ดังนั้นครับท่านประธานครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมอยากจะใช้เวลาช่วงสุดท้ายนี้ ในการขอร้องฮะ ในการขอร้อง ต่อเพื่อนสมาชิก ทุกๆท่าน ผมทราบดีว่าพวกท่านทั้งหลายอาจจะมีความคิดหลายๆอย่าง ต่อพวกผม แต่ท่านต้องเข้าใจว่า ทุกๆครั้ง ที่มันมีการดำเนินคดี กับคนที่เห็นต่างทางการเมือง ยิ่งพวกท่านใช้ข้อหาที่รุนแรงมากเท่าไหร่ ใช่ครับ ท่านทำสำเร็จคือท่านได้ความกลัว แต่ผมอยากจะเรียนด้วยความเคารพว่า ด้านกลับของความกลัว คือความอันตราย สังคมนี้ไม่สามารถอยู่กันได้ด้วยความกลัวอีกแล้ว สังคมนี้ ไม่สามารถอยู่ได้ด้วยการเห็น คนที่เห็นต่างทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานคนในครอบครัว ต้องถูกดำเนินคดีด้วยข้อหาที่มันรุนแรง เพียงเพราะเขาแค่อยากเห็นสังคมที่ดีกว่า ทุกๆครั้งที่มีคำพิพากษา คนคนหนึ่ง ครอบครัวของเขา เพื่อนของเขา เพื่อนในโรงเรียน เขาจะคิดยังไงฮะ เขาจะคิดยังไงกับกระบวนการยุติธรรมของเรา เขาจะคิดยังไง เขาจะรู้สึกเหรอฮะ ว่าทุกครั้งที่มีการดำเนินคดีแบบนั้นเนี่ยนี่คือความเป็นธรรมแล้ว เขาจะรู้สึกเหรอครับคนในครอบครัวจะรู้สึกเหรอครับ ว่าสังคมเรียบร้อยแล้ว สังคมดีงามแล้ว เราเป็นประเทศที่ศรีวิไลแล้ว เพียงเพราะคนที่เห็นต่างทางการเมืองเนี่ย เขาถูกพิพากษาให้จำคุก เราอยากได้สังคมแบบนั้นจริงๆเหรอฮะ หรือเราจะยอมรับความจริงกันตั้งแต่วันนี้ ว่าสังคมนี้ถ้าจะเดินต่อไปกันในข้างหน้าเนี่ย มันถึงเวลาแล้วที่เอาคนที่เห็นต่างทางการเมืองคนที่ปรารถนาดีต่อประเทศชาติ ให้เขาได้ออกจากข้างนอกเรือนจำแล้วมาใช้ชีวิตปกติ ให้สังคมนี้ได้เริ่มต้นกันใหม่ คิดหาหนทางด้วยกระบวนการปกติ ทำไมเราไม่ใช้โอกาสนี้แบบนี้ฮะ ท่านประธานครับถ้าวันนี้ ผมอยู่ในสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ที่มาจากการแต่งตั้งโดยคณะรัฐประหาร ผมจะไม่แปลกใจเลยฮะ ผมจะไม่แปลกใจเลย ที่เราจะได้เห็นผู้มีอำนาจ ที่บ้าอำนาจแล้วใช้อำนาจในการที่จะรังแกคนที่เห็นต่างทางการเมือง แต่วันนี้ เราผ่านการเลือกตั้ง มันจะมีสักเสี้ยวหนึ่งของหัวใจเราบ้างได้ไหมฮะ ที่เราจะได้คิดว่า เราสงสารลูกของอานนท์ เราสงสารของครอบครัวอีกหลายๆครอบครัว เราสงสารคนอีกจำนวนมาก ที่เขาเรียนมหาวิทยาลัยแล้วอีกนิดเดียวเขาจะเรียนจบแล้วเขาสามารถที่จะใช้ความรู้ความสามารถนั้นเพื่อประเทศชาติ แต่สุดท้ายเขาต้องกลายเป็นคนที่ลี้ภัย เราจะใช้โอกาสนี้ของการมีเสี้ยวหนึ่งของหัวใจ ในการทำให้ประเทศนี้มันดีกว่านี้ได้ไหม เราคิดแบบนี้บ้างได้ไหม มันอีกนิดเดียวท่านประธาน มันอีกนิดเดียวที่เราจะทำสำเร็จ ทำให้กฎหมายฉบับนี้ คลี่คลายปัญหาความขัดแย้งของบ้านเมืองนี้มันอีกนิดเดียวกระดิ่งมันตั้งอยู่ตรงหน้าของเราอีกแค่นิดเดียว แต่ขออย่าตั้งแง่กันได้ไหม ด้วยความเคารพครับ ผมอยากให้ช่วงเวลาที่เหลือ พวกเราได้ทบทวน ผมทราบดีว่า ทุกท่าน ในพรรคก็คงจะมีธงทางการเมืองมาแล้ว แต่ผมอยากให้พวกท่านทบทวน เพราะนี่คือทางออก ของสังคมไทยจริงๆขอบคุณครับ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่าเวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ